อยู่กันที่ไหนอะพี่เบิร์ต
ตอนนี้อยู่ที่ปราสาทตาเมือนธม เลวร้ายนิดนึงก็คือต่อไปนี้ถ้าเขมรจะมาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมนะ ถ้าขั้นเลวร้ายสุดเลยก็คือคุณต้อง ขึ้นเครื่องบิน มาที่ไทย ผ่านพาสปอร์ตต้องมีพาสปอร์ตมีผ่านตม.นี่คือแบบเลวร้ายสุดแต่ถ้าดีหน่อยก็คือเราอาจจะมีการผ่านแดนตรงนี้เป็นแบบผ่านเข้าออกเป็นวีซ่ารายวันได้ แต่ถึงยังไงก็ตาม ก็ต้องมีวีซ่ามีการปั๊มบัตรเข้าออก ไม่ใช่ว่าผ่านได้แบบเมื่อก่อนแล้ว ตาเมือนธม ช่องขี้เหล็กอะต้นขี้เหล็ก
อ๋อนี่คือต้นขี้เหล็กนะคะ อันนี้เนี่ย ดอกขี้เหล็กสีเหลืองๆ ตาเอ๋
ไม่ยืนถ่ายอยู่ ใช่ครับ ยืนถ่าย มันถ่ายอยู่ถ่ายติดพี่เบิร์ดดิ
เขาอยากถ่ายกับพระนเรศหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวผมส่งให้ พี่ต้องการวันไหนพี่ก็แจ้งผมล่วงหน้ามันจะเป็น พิกัดกลุ่มคนที่ใช้มือถือแดง